สวัสดีค่ะ พบกับต่ายอีกครั้งทางเพจ Facebook และ YouTube Maehongson Creative นะคะ วันนี้นะคะต่ายจะพาคุณผู้ชมไปดูเกี่ยวกับการปลูกกระเทียมที่บ้านนาปลาจาดค่ะ การปลูกกระเทียมนี้จะมีความพิเศษกว่ากระเทียมที่อื่นยังไงบ้าง ตามต่ายมาเลยค่ะ
บ้านนาปลาจาด ตำบลห้วยผา อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพหลักคือทำการเกษตร และกระเทียมคือพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ ด้วยความที่เป็นกระเทียมพันธุ์ดี สมัยก่อนจึงมีพ่อค้าจากพื้นที่ใกล้เคียง ทั้งในจังหวัดและนอกจังหวัด เดินทางเข้ามารับซื้อกระเทียมของชาวบ้าน เพื่อนำไปทำพันธุ์ในปีต่อไป การปลูกกระเทียมจึงเป็นรายได้หลักให้กับคนในชุมชน แต่ในห้วงระยะเวลาที่ผ่านมา ราคากระเทียมทั้งสดและกระเทียมแห้งค่อนข้างจะตกต่ำ มิหนำซ้ำในปีนี้ไม่มีพ่อค้าคนกลางจากต่างถิ่นเข้ามารับซื้อกระเทียมในพื้นที่เลย จึงทำให้เกษตรกรผู้ปลูกกระเทียมประสบกับปัญหาไม่ได้จำหน่ายและไม่มีที่เก็บกระเทียม จึงทำให้นายชาตรีคำจิ่ง กำนันตำบลห้วยผา มีแนวคิดในการรวมกลุ่มผู้ปลูกกระเทียมในหมู่บ้าน หันมาปลูกกระเทียมแบบอินทรีย์ และกระเทียม GAP อย่างจริงจัง เพื่อพัฒนาคุณภาพของกระเทียมให้ดีขึ้น เนื่องจากการปลูกกระเทียมแบบอินทรีย์นั้น สามารถลดต้นทุนของการใช้ปุ๋ย สารเคมี และยาฆ่าแมลง ส่งผลดีต่อสุขภาพของเกษตรกร ที่สำคัญกระเทียมอินทรีย์สามารถเก็บไว้ได้นาน นอกจากนี้แหล่งน้ำที่มาหล่อเลี้ยงนากระเทียม ยังเป็นแหล่งน้ำจากธรรมชาติที่มีความสะอาด จึงทำให้กระเทียมของนาปลาจาดมีสรรพคุณและคุณค่าด้านโภชนาการสูงกว่ากระเทียมที่อื่น
ต่อมานี่คือแบบราคามันไม่แน่นอน ราคามันขึ้นอยู่กับพ่อค้าคนกลาง บางปีก็ถูก บางปีก็แพง แล้วแต่เขาจะมาซื้อเราเท่าไหร่ ก็เลยในเมื่อราคามันไม่แน่นอนแล้วเราจะมาลงทุนกับสารเคมีที่มันสูงๆอยู่ ก็คิดว่าไม่น่าจะคุ้มทุน ก็เลยชวนกันว่าเราลองลดสารเคมีโดยการมาทำปุ๋ยหมัก ทำสารชีวภาพ เพื่อที่จะลดต้นทุนในการที่ปลูก
เราจะทำยังไงโดยที่ว่าเรามีพื้นที่อยู่แค่นี้ เนื่องจากทาง หมู่บ้านเราไม่สามารถที่จะขยายพื้นที่การเกษตรได้แล้วแต่เราจะพัฒนายังไงเราจะอยู่รอดยังไงก็มาคิดว่างั้นเรา ลองพัฒนาเรื่องคุณภาพ เพื่อที่จะได้ราคาที่ดีขึ้นที่สูงขึ้นก็มีการรวมกลุ่มกัน ในการทำแต่ ยังไม่เป็นที่ที่ผ่านมายังไม่เป็นที่ ที่จูงใจให้เกษตรกรได้ทำจริงจัง ก็เลย มาหาอาสาสมัครอีกในพื้นที่เพื่อที่จะลองทำเต็มรูปแบบก็คือกระเทียม GAP แล้วก็กระเทียมอินทรีย์เพื่อที่จะหาทางรอดก็ตอนนี้คือเกษตรกรเองก็เริ่มที่จะให้ความสนใจแล้วก็เริ่มที่จะยอมรับในกระบวนการผลิตว่าเราไม่ต้องผลิตเยอะ แต่เรามีคุณภาพ
ใช่ครับปัญหาเรื่องสุขภาพนี่แหละคือตัวนี้เขา คนปลูกเนี่ยเปิ้นตระหนักละเพราะว่า เขาปลูกเนี่ยเขาได้ใช้สารเคมีนักหลายชนิดบางคนใช้ยาแห้งเนี่ยแต่ถ้าเป็นอินทรีย์ปุ๊บเนี่ย แทบจะไม่ใช้อย่างเลยครับใช้น้ำมักเองเลยน้ำมักก็คือเอาพวกผลไม้สุกอย่างมือเนี่ยครับมามักก็ใส่น้ำตาลใส่แดงแหเนี่ยต้องอี้ฮะคือเป็นธรรมชาติของมันนะครับการ ใช่ครับมันจะดีต่อสุขภาพเขาก็คือการพ่นการดูแลก็มันมายุ่งยากเหมือนเคมีนะครับ
ด้านสารเคมีบ้าง ครับ ลดสารเคมีก็เป็นผลดีกับพวกเราอยู่แล้วครับเกี่ยวกับอินทรีย์ ผมคิดว่า ดีครับ
กำนันตำบลห้วยผาหวังว่าการปลูกกระเทียมแบบอินทรีย์จะเป็นการพัฒนาผลผลิตสู่นวัตกรรมการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับกระเทียมในท้องถิ่น ซึ่งในอนาคตหากไม่มีปัญหาเรื่องการตลาด กระเทียมอินทรีย์จะเป็นพืชเศรษฐกิจหลักที่สร้างรายได้ให้กับหมู่บ้านนาปลาจาดได้อย่างยั่งยืน
การที่เป็นกระเทียมอินทรีย์นี่นะคะ คือกระเทียมของเราเนี่ยจะ เก็บได้นาน คือปีเก็บได้นานข้ามปีเลยค่ะ คือกระเทียมเราเนี่ย คือมันมีกลิ่นหอมเก็บได้นานสีก็สวยด้วยนะคะ ไม่ค่อยฝ่อ
ก็คือความหวังนะครับอยากจะให้เกษตรกรได้ก้าวข้ามในเรื่องของการใช้สารเคมีก็คือไม่ยึดติดกับเคมีแล้วก็ ส่วนหนึ่งเกษตรกรเกิดความปลอดภัยแล้วก็ หวังว่า ข้างหน้าเนี่ย ตลาดอินทรีย์ของแม่ฮ่องสอนเองจะเปิดกว้างแล้วก็ได้รับการดูแลจากหน่วยงานเพิ่มขึ้นรวมถึงผู้บริโภคเองเห็นความสำคัญตรงจุดนี้ เพื่อที่จะให้เกษตรกรได้อยู่รอดครับแล้วก็ไม่ได้บุกรุกป่าเพิ่มเติม หรือว่าไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะในการที่จะ ทำอาชีพในการปลูกกระเทียมแต่มีรายได้เพียงพอที่จะจุนเจือครอบครัวได้ทั้งปีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม วันนี้ต่ายก็พาคุณผู้ชมมาดูเกี่ยวกับกระเทียมที่บ้านนาปลาจาด ซึ่งเป็นกระเทียมปลอดภัย เป็นกระเทียมอินทรีย์นะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจเกี่ยวกับกระเทียมสด กระเทียมแห้ง หรือผลิตภัณฑ์จากกระเทียมนะคะ สามารถติดต่อมาที่หมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ ทางรายการของเรานะคะ ต้องขอขอบคุณพ่อกำนันชาตรีและแม่กำนันไก่ที่ได้ให้รายการของเรามาถ่ายทำในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ต่ายก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook Maehongson Creative และ YouTube Maehongson Creative ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ